สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คลิปแจก Wallet จะอยู่ประมาณ หนึ่ง นาที สอง นาทีประมาณนี้นะคะ นานๆจะมี สาม นาทีสักครั้งหนึ่ง แต่เวลาที่พี่ประกาศในคลิป พี่จะเผื่อให้สำหรับคนที่ระบบแจ้งเตือนช้า อันนี้พี่เผื่อให้แล้ว ก็ ถ้าให้ดึงเชงไปแบบ สิบ นาที ยี่สิบ นาที ไม่ไหวหรอกพี่สงสารคนที่เขารอ เจ็ดแปด นาทีนี่พี่ก็ถือว่า ก็ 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 ก็ถือว่านาน นานพอสมควรแล้วก็นะคะ ใจเขาใจเราแบ่งๆกันไป มีน้อยแจกน้อย รายได้พี่มีขีดจำกัดพี่ก็แจกได้เท่านี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าเรา ถ้าเราไม่อคติเกินไปนะ สำหรับคนที่บอกว่าแจกน้อย คือถ้าเราไม่อคติเกินไปอ่ะ เราก็ดูยอดวิวพี่สิว่ายอดคนดูพี่มัน มันอยู่เท่าไหร่ เออ นะ ก็ <laughs> ประมาณนี้ อ่ะ มาเรื่องการแจกของเรา วันนี้เหมือนเดิมนะคะ แจกแบบแอดไลน์ ช่องทางการ เอ่อ ช่องทางการรับคำอธิบายใต้คลิปมี ท้ายคลิปก็มีบอก อืม นะคะ ก็ ก็ ก็ไปลองทำดู โค้ดอั่งเปาหรือ keyword วันที่ สิบเอ็ด ในวันนี้คือคำว่า ฝนดาวตก ส่วนเวลาวันนี้เวลาที่สามารถกดรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาที ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะคะ